กายกันดีกว่า เอาย่ำเท้า
มึงต้องเต้นให้ได้เท่ามันด้วย
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปรูไตจะกลับมา
เฮ้ยเงียบเงียบเดี๋ยวกูจะไปลงยูไลท์มาดิมาดิเลย
หน้าจะเด้งเด้งเด้ง
เฮ้ยไม่เห็น
ท้องจะเด้งปรี
เฮ้ยในร้อย
ดังไม่ได้เหรอ มึงก็อยากมือไปปิดดิ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็
มึงดังอะดังมากเลยเนี่ย
ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิด บิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด บิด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  ลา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 
จังไรหายหมด
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบก